อาหารคนป่าคือหอยนางรมกับส้มตำนะจ๊ะ
Oh, so that's why you're getting it ready. All for your video.
Yes, I did. Because I want to show my people about how about yummy oyster. หอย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 นางรม มามาแซ่บด้วยกัน This one very big. <laughs> ฮัลโหล มาทักทายกันอีกแล้วนะจ๊ะ มาทักทายกันอีกแล้วที่ทะเลเหมือนเดิมจ้า มาหากินหอยนางรมกับตำบักหุ่งจ้า บ้านเฮากินตำบักหุ่งกับหอยจูบ หอยโข่ง อยู่นี่กินตำบักหุ่งกับหอยนางรม อากาศร้อนจ้า มื้อนี้ 40 องศา อยู่บ้านบ่ได้ซะแล้ว หาเลาะหาลองตัวบ้าน มาสำรวจเบิ่งจ้าว่าหม่องนี้มันเป็นตามีปลาบ่ซั้นเดะ ถ้ามีปลาแล้วสิเอาเรือมาตกปลามื้อรุ่นจ้า บรรยากาศสุดยอดเลยจ้า สวัสดีค่ะ เรามาทักทายกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามาเที่ยวทะเลค่ะ เสียงเรือเสียงดังจ้า ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายบ่แซ่บ เรือเขามาขับเล่นอยู่ในทะเลนี่แหละจ้ะ บรรยากาศดีนะจ๊ะ วันนี้มันร้อน ว่าจะเว้าอันวิดีโอต่อจากไอ้คลิปที่แล้ว เว้าให้มันจบว่าซั่น ไอ้ประสบการณ์การไปทำงานอยู่ในเกาหลีเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ม่วนหลายจ้า ไปตอนแรกอะอยากกลับบ้าน อยากมาบ้าน ถามหาแต่ ตม. พู้นแหล้วไปทีแรก บัดอยู่ไปอยู่มาแล้วมันก็ม่วนเนาะจ้าเนาะ หัดเว้าภาษาเขาแหน่ เข้าใจภาษาเขาแหน่ แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดี ทำงานอยู่นำกันก็เกิดความสนุกสนาน บ่อยากกลับบ้านแล้ว พร้อมทั้งเฮาทำงานแล้วเฮาได้เงินเนาะจ้า ได้เงินแล้วมันก็เลยเฮ็ดอยากให้เฮาอยากอยู่จักหน่อยเนาะจ้า ก็เลยม่วนจักหน่อย บรรยากาศดีจ้า กินหอยนางรมไปแล้วจ้า กินหอยนางรมกับตำบักหุ่ง ถ้าแม่นบ้านเฮาก็แม่นกินตำบักหุ่งกับหอยจูบหอยโข่ง แต่อยู่นี่กินกับหอยนางรมนะจ้า บรรยากาศดีดีค่ะ มาสิงติดอยู่หม่องนี้แหล้วมื้อนี้ บรรยากาศรอบๆรถเฮาจอดไว้พุ่นจ้ะ รถจอดไว้พุ่น เรา Tawee ก็เลยย่างมาหา ถ่ายคลิปถ่ายหยัง ผู้ลางคนอยากเข้ากล้องนำบ่ให้เข้าจ้ะ บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ เสียงเรือดังมาลุ่มบุ่มบั่ม เล่นน้ำกันค่ะ เล่นน้ำกัน เรือก็แล่นเบิดมื้อ ว่าสิเว้าหยังก็เลยบ่ได้เว้า มีใครแอบดูเราข้างหลังด้วยนะคะ